กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็มีพระสวยๆมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันอีก1ชุดนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาพบองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับผมองค์แรกก็จะเป็นนี่ครับผม เป็นราหูนะครับเป็นราหูนะครับเป็นเนื้อเงินผสมนะครับเนื้อเงินผสมเก่าๆเลยนะครับเนื้อเงินผสมเก่าๆเลยนะครับด้านหลังมีจานนะครับอันนี้ ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะครับเป็นเนื้อเงินผสมนะครับเอา 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์064นะครับ7561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับพี่ๆชอบองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ064756 1169นะครับต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์วัดท่ามะไฟนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์วัดท่ามะไฟเนื้อสวยๆนะครับเป็นเลี่ยม จับ ขอบเป็นเลี่ยมจับกระเช้านะครับจับขอบกระเช้านะครับเงินเลี่ยมเงินแบบโบราณนะครับอันนี้เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเนื้อเก่าๆสวยๆนะครับพิมพ์นิยมองค์นี้เปิดไว้ 1,500 นะครับ 1,500 นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเอา 1,500 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นเลี่ยมจับขอบเลี่ยมจับกระเช้านะครับเป็นเลี่ยมขอบกระเช้าเงินนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ต่อไปนะครับเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับมีคราบเบ้าสวยนะครับองค์นี้เอา800นะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้สวยนะครับเอา800 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็800 บาทเหมือนกันนะครับองค์นี้ผมเอา800 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆ064756 1169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเตารีดองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อนวะผิวไฟแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อนวะผิวไฟแดงๆสวยๆแบบนี้นะครับเนื้อนวะผมเอา 1,000 นะครับเนื้อนวะ 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเลี่ยมจับขอบเงินด้วยนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับหลวงพ่อเพชรเอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ 1,200 บาทนะครับเป็นเลี่ยมจับขอบเงินนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมจับขอบเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเอา 1,200 พอนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเลี่ยมจับขอบเงินเหมือนกันนะครับนี่ครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบชอบองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้เป็นระฆังหลังค้อนยุคต้นนะครับเลี่ยมจับขอบเงินแล้วก็เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับองค์นี้เอา 1,100 นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับพระสมเด็จระฆังหลังค้อนนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับอันนี้เอา 1,200 นะครับ 1,200 นะครับ เลี่ยมจับขอบเงินนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆ0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเอา 1,200 นะครับ 1,200 ต่อไปนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับปี24กว่านะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเอาองค์ละ 1,500 นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเปิดไว้องค์ละ 1,500 นะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ที่เบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ พระยอดขุนพลเนื้อชิงเงินนะครับองค์นี้สุโขทัยนะครับเอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระพิมพ์ร่มโพนะครับอยุธยานะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับพี่ๆเอา องค์นี้เอา 1,500 นะครับ 1,500 เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับ 1,500 บาทนะครับผมถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระปกโพเชียงแสนนะครับเนื้อชินเงินสวยๆนะครับ 1,500 บาทนะครับ1,500 บาทถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ 064756 1169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระปิตานะครับพระปิตานะครับเนื้อผงเก่านะครับหลวงปู่รอดวัดในโลงนะครับนี่ครับผมใต้ฐานอุชันลงเก่านะครับเป็นเนื้อผงเลี่ยมพร้อมห้อยเลยนะครับองค์นี้เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆ0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เอา800นะครับปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดปี08หลังตัวหนังสือเลี่ยมจับขอบเงินนะครับหลวงปู่ทวดปี08เลี่ยมจับขอบเงินหลังตัวหนังสือนะครับแบบนี้นะครับผมเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับพี่ๆนะครับต่อไปนะครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกมีกระหนกไม่ตัดปีกนะครับเนื้อเก่าๆมันๆเลยนะครับกุบรมธาตุกำแพงเพชรนะครับองค์นี้เอา 1,500 นะครับพระซุ้มกอนะครับ 1,500 นะครับเก่าๆมันๆเลยถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169นะครับนางพญาพิมพ์เขาตรงนะครับองค์นี้เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับ เป็นเลี่ยมจับขอบเงินนะครับพี่ๆเลี่ยมจับขอบเงินแล้วก็เลี่ยมเงินอีกทีนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นพระปิตาเนื้อผงกะลาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพระผงกะลาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันองค์นี้เอา 1,000 นะครับผม 1,000 นะครับถูกใจแอดไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมต่อไปนะครับชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับนี่พิมพ์แต่งจีวรลายตอกลายดอกเนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลย องค์นี้นะครับผมองค์นี้ผมเปิดไว้ 1,800 นะครับ 1,800 นะครับชินราชอินโดจีนมี2องค์นะครับเอาองค์ละ 1,800 นะครับเป็นพิมพ์แต่งนะครับเป็นพิมพ์แต่งนะครับสวยๆเลยนะครับเอาองค์ละ 1,800 บาทนะครับนี่ครับใต้ฐานนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับพี่ๆอันนี้องค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่1สวยๆเลยนะครับ 1,800 บาทนะครับผมถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนี่องค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม1,800 นะครับ 1,800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเสมาเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับผิวไฟแดงๆแป๊ดๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ท่านใดชอบถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเอา800นะครับเหรียญเสมานะครับเหรียญผิวไฟแดงๆแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะ800 บาทพี่ๆท่านใดถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นพระปิดตาไม้โพแก่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ครับสวยๆเลยเอา 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัด เกตนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆมันๆแบบนี้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทถูกใจแอดไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 1,500 บาทนะครับพี่ๆพระสมเด็จวัดเกตชโยต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนหน้าเสา5นะครับอันนี้เอาองค์ละพันพอนะครับองค์ละพันมี2องค์นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับอันนี้ 1,000 บาทนะครับชินราชอินโดจีนปี24 บาทนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ พี่ๆท่านใดชอบถูกใจแอดไลน์มาเลยครับ0647561169เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชินราชอินโดจีนนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นพระนาคปกนะครับพระนาคปกลพบุรีสนิมแดงนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆสนิมแดงนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับชอบเอาไปเลยครับ 1,200 นะครับเอา 1,200 นะครับพระนาคปกลพบุรี 1,200 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆ0647561169นะครับพระหูยานองค์นี้ผมเอา 1,100 นะครับนี่ครับหูยานนะครับเป็นเนื้อ ชิ้นเงินนะครับพระหูยานนะครับเป็นชิ้นเงินนะครับ 1,000 บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบชอบองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมเนื้อสวยๆเก่าๆถูกพิมพ์นะครับอันนี้ถูกพิมพ์อันนี้เปิดไว้ 2,000 นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเพราะว่าพิมพ์ดีพิมพ์ถูกนะครับเนี่ยพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์ที่เสียงเขาเล่นกันนะครับนี่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ มีองค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยสวยมากเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์นี้เอา 2,000 เหมือนกันนะครับเปิดไว้ 2,000 นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169ขอรูปเพิ่มเติมนะครับที่ทางไลน์นะครับขอบคุณครับผม